ระหว่างทานข้าวนะคะเดี๋ยวเราจะพูด เรื่องหนึ่ง ให้สาวๆนะคะเราเป็นคนชอบชอบสอนอะ รันมีอะไรที่แบบ อ่าดีทำแล้วดีกับตัวเองรันก็อยากจะแบ่งปันนะคะทุกคนทุกคนนะนะถ้าติดตามรันมานานแล้วก็คงจะรู้ว่ารัน เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากคนคิดลบ ชีวิตไม่เป็นล้มเหลวไม่เป็นท่าทั้งชีวิตเลยนะคะแล้วก็กลับมาเป็นคนที่โชคดีในทุกรูปเรื่องได้เนี่ยเพราะรันเปลี่ยน ตัวเองอะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองเปลี่ยนความเชื่อตัวเอง เปลี่ยนว่า ทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับฉันค่ะถ้าใครที่แบบตอนนี้ชีวิตแบบ โอ้โหไม่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลยนะคะเอารันเป็นตัวอย่างรันบอกได้เลยว่ามันใช้ได้จริง และมันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่คิดไม่ถึงและไม่รู้ค่ะบางคนรู้แล้วแต่ไม่เชื่อนะคะ อ่ารันบอกเลย ทำไมรันมีความสุขได้ทุกวันเลยตื่นเช้ามามันก็มีแต่ ความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในหัวเรา ก็คืออย่างแรกเลยนะคะคนที่มีความสุขได้ข้อแรกเลยก็คือเราจะไม่คิดไปอิจฉาริษยาใครค่ะ เราพอใจกับสิ่งที่เรามีตอนนี้ฉันโชคดีมากฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีตอนนี้ แล้วข้อที่สองคือไม่เปรียบเทียบเพราะเรามีอยู่ตอนนี้ถ้าเราเอาตอนนี้สิ่งที่เรามีไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณทุกข์แน่นอนเพราะอะไรเวลาคุณไปเปรียบเทียบคุณชอบไปเปรียบเทียบคนที่เขามีมากกว่าแล้วคุณไม่มีใช่ไหมอ่าบอกไว้เลย คนที่มีความสุขนะคะคนที่สำเร็จหรือว่ามีความสุข คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นก็มีความสุขได้ นะคะ ก็มีความสุขได้คนรวย นะคะรวยเท่าไหร่ล่ะ รวยนะคะความรวยอยู่ที่ความรู้สึกค่ะจำไว้เลยความรวยอยู่ที่ความรู้สึกรันตอนนี้รันรู้สึกรวยมากเลย รวยมากเลยรันคิดว่ารันมีแค่นี้รันมีทุกอย่างสิ่งทุกอย่างตอนนี้ในชีวิตเนี่ย มีสามีที่ดี มีเงินเก็บ มีบ้านอยู่มีข้าวกิน โอ้โหสุขภาพแข็งแรง มีคนรัก รู้สึกว่านี่แหละฉันรวยแล้วฉันมีความสุขแล้วที่สุดเลยนะแต่ชีวิตไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความรวยอยู่ที่ความรู้สึกอย่าไปบอกว่าร้อยล้านพันล้านถึงจะรวยเพราะว่าคน บางทีมีร้อยล้านพันล้านยังไม่มีความสุขยังไม่พอเลยยังรู้สึกไม่รวยเลยยังไขว่คว้าหายังเครียดกับการหาเงินเลยเพราะฉะนั้น รวยอยู่ที่ความรู้สึกตอนนี้เรามีเท่าไหร่ก็ช่างค่ะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรา มีทุกอย่างที่ในชีวิตจำเป็นเรารวยแล้วค่ะฉันรวยแล้ว <laughs> แล้วข้อต่อไปสำหรับคนที่มีความสุขนะคะ เขาจะ คนที่มีความสุข เขาจะไม่เกลียดใครค่ะ ในหัวใจเขาจะไม่มีความเกลียด มันอย่าไปเกลียดใคร ไม่ชอบคนนั้น ฉันเกลียดคนนี้ เอาออกไปให้หมดค่ะ และไม่เกลียดใครเลย ถ้าใครมาทำอะไรที่ให้เราไม่ไม่ถูกใจ ไม่ชอบใจอะไรเงี้ย เราก็แค่เลื่อนผ่านแล้วก็ปล่อยเขาไป นั่นคือความเกลียดนะคะ เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองค่ะ สร้างขึ้นมาเอง อย่าให้มันมี อย่าสร้างขึ้นมาในหัวใจ ความเกลียด อย่าสร้างขึ้นมา แล้วก็คนที่มีความสุข ก็คือเขาจะไม่มีความกลัวด้วย ไม่เกลียด ไม่กลัว ไม่กลัวอะไร เพราะว่าเรา เรามีความสุขกับชีวิตตอนนี้ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า คนที่กลัวคือคนที่รู้สึกว่าขาดแคลนอนาคตฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันจะอย่างนี้หรือเปล่า ฉันจะเจอแฟนที่ดีหรือเปล่า ฉันจะมีเงินพอใช้หรือเปล่า ฉันจะอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น ฉันจะหาเลี้ยงครอบครัวได้หรือเปล่า ฉันจะสร้างบ้านเองได้หรือเปล่า ฉันจะมีรถแบบที่ฉันต้องการหรือเปล่า นี่คือความกลัว กลัวไปก่อน คือความแบบคนที่กลัวไม่มีความสุข ไม่เกลียด ไม่กลัวนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือคนที่มีความสุขเขาจะไม่พูดให้ร้ายคนอื่น ไม่พูดให้ร้ายคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ เพราะคนมีความสุขอะเขาจะโฟกัสแต่ที่ตัวเขาเองค่ะ ไม่สนใจชีวิตคนอื่น ปัญหาคนอื่นนะคะ เขาจะเกลียดเรา เขาจะไม่ชอบเรา นั่นคือปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา เราคือโฟกัสแต่ที่ตัวเอง มีความสุข ฉันมีความสุขตอนนี้ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณจะแบบ อยู่ได้ ยิ้มได้ทุกวันสบายมาก แล้วนะคะ รันโฟกัสแต่ที่ตัวเองค่ะ โฟกัสแต่ที่การให้การช่วยคนการแบ่งปัน แล้วก็ ไม่เกลียดใครค่ะ อย่าให้มีความเกลียดในหัวใจ เพราะความเกลียดมันเป็นพลังงานลบ แล้วมันจะรุ่มร้อนในหัวใจอะค่ะ ถ้าเกลียดอะ คือจะทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขต้อง ต้องไม่มีความเกลียดนะคะ รักกับเกลียดมันตรงกันข้าม มันเป็นพลังงานตรงกันข้ามนะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่พูดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนเป็นกันมากเลยคือ ชอบคือไม่นั่งนินทาคนอื่นอะนั่นแหละ คือโฟกัสแต่ตัวเอง อย่าไปคนอื่นจะเป็นยังไงช่างเขา ช่างเขาค่ะ ชีวิตรันนะคะ รันไม่ รันไม่จำเป็นต้องไปมีกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆเหมือนคนอื่น รันไม่จำเป็นต้องมีรถเบนซ์แพงๆเหมือนคนอื่น รันไม่จำเป็นต้องอยู่คฤหาสน์นะคะ บ้านหลังใหญ่ๆแบบมีสิบห้องนอนเนี่ยค่ะ เพราะรันคิดว่า ก็ฉันมีความสุขแบบนี้แล้วอะถามว่าวันหนึ่งถ้าฉันแจกจะมีฉันมีได้ไหมมีได้ แต่ว่าก็ฉันมีความสุขกับตอนนี้ คุณมีข้าวกินตอนนี้คุณมีเงินใช้ คุณมีรถขับ คุณมีงานทำคุณมีเงินเข้าทุกเดือน ในการทำงาน คุณมีแขนขาครบ สามสิบสอง คุณหายใจได้ คุณมองเห็น โอ้ยโชคดีที่สุดแล้วค่ะ โชคดีมากๆแล้วนะคะ อืม อืม ฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ไปก่อนนะคะ